The Blight marches on.
Final Fantasy คือชื่อและ ไอ พี ที่ผ่านอะไรมามากมาย ตลอดระยะเวลา สามสิบห้า ปีกับ สิบห้า ภาคหลัก บวกกับ Spin-off นับไม่ถ้วน และล่าสุดนี้ Square Enix ก็ได้ฝากความคาดหวังเอาไว้ให้กับทีม Creative Business Unit ทรี ที่ถือว่าเคยสร้างผลงานดีๆ เอาไว้มากมาย นอกจากนั้นภาค สิบหก เองยังกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงจากสูตรสำเร็จเดิมๆ พร้อมกับสร้างเส้นทางใหม่ให้กับแฟรนไชส์และยังเป็นหนึ่งในเกมที่ Exclusive สำหรับ PlayStation ไฟว์ อีก ก็มาดูกันว่าผลลัพธ์จากความกล้าครั้งนี้ จะทำออกมาได้ถูกใจทั้งสำหรับแฟนๆ หน้าใหม่และหน้าเก่าได้หรือเปล่า และจะดึงศักยภาพของเครื่องออกมาได้ขนาดไหนใน
A war of the Icon.
Final Fantasy XVI Review
It has been fifteen hundred years since the fall of our forebears.
แม้ว่าภาค สิบหก นี้ ทีมงานจะพยายามพา Final Fantasy สู่เส้นทางใหม่ๆ แต่หากแฟนๆ ได้เปิดเกมมาสักพักก็จะรู้สึกได้เลยว่านี่คือเกม Final Fantasy ตั้งแต่เริ่มต้น ทั้งการเล่าเรื่องตัวละคร ไปจนถึงวิธีการนำเสนอที่ยังคงเข้มข้น ซับซ้อน และนำส่วนของสงคราม การเมือง อาณาจักร เข้ามาผนวกกับความเป็นแฟนตาซีทั้งพลังเวทมนต์และคริสตัลที่ประเทศต่างๆนั้นต่อสู้กันเพื่อหาทางเอาชีวิตรอดจากหายนะที่กำลังจะมาถึง ที่เกิดขึ้นจากพลังลึกลับที่เรียกว่า Blight และเราจะได้เล่นเป็นเจ้าชายคนโตของอาณาจักรโรซาเรีย ที่มีนามว่า Clive Rosfield ผ่านมุมมองจากหลายช่วงอายุของเขาที่จะคัดเลือกเอาช่วงเวลาสำคัญที่ส่งผลต่อเป้าหมายของชีวิต พร้อมกับสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโลกของเกมณขณะนั้น
The last place anyone would think to look.
ที่ภาค สิบหก นี้ก็ถือว่ามีเส้นเรื่องที่เขียนออกมาได้ดี และยังเน้นไปที่หลากหลายตัวละคร สถานที่ที่ร้อยเรียงออกมาเป็นโลกวาลิสเตียที่น่าสนใจ ที่นอกเหนือจากเรื่องราวที่เหมือนลอหลักของเกมแล้ว ตัวละครหลักเองยังมีมิติอื่นๆ ให้เราเข้าใจที่มาที่ไป หรือบุคลิกของตัวละครนั้นๆ ได้อย่างลึกซึ้ง เช่น ความรัก ความแค้น หรือทัศนคติที่มีต่อคนอื่นๆ หรือโลกใบนี้และส่งผลกระทบไปยังตัวละครสนับสนุนที่เราจะได้พบเจอภายในเกมอีกด้วย
Won't ask you again, Wyvern. Take her head so we can be done with this.
แต่ก่อนที่เราจะเข้าถึงอารมณ์ของตัวเกมนั้นอาจจะต้องใช้เวลาสักพัก และพยายามทำความเข้าใจในความซับซ้อนและ pacing ที่อาจจะช้าไปสักหน่อย โดยเฉพาะในช่วงแรกๆที่เต็มไปด้วย cutscene ที่เน้นบทสนทนามากมาย แต่เมื่อผ่าน สองถึงสาม ชั่วโมงแรกไปแล้ว จังหวะของเกมก็จะกระชับขึ้น ทุกๆอย่างที่ถูกใส่เข้ามาก็แทบจะวางจอยไม่ลง นอกจากนั้นตัวเกมยังมีระบบ Active Time Lore ที่จะเป็นรายละเอียดเจาะลึกและช่วยขยายให้ผู้เล่นเข้าใจทั้งตัวละคร เหตุการณ์ของ quest เนื้อเรื่องหลักที่เรากำลังทำอยู่ได้ดีขึ้น ที่จะเหมาะมากๆสำหรับใครที่ชอบเสพ lore ลึกๆ และการเล่าเรื่องในภาคนี้ยังน่าจะเซอร์ไพรส์แฟนๆของซีรีส์ที่เพิ่มความรุนแรงและดำมืดกว่าที่ผ่านมา ตัวเกมยังประกอบไปด้วย side quest มากมาย โดยเฉพาะในครึ่งหลังของเกมที่มีทั้งควรจะต้องเล่นเพื่อเรียนรู้ปูมหลังของตัวละครหลัก หรือเพื่อช่วยขยายโลกในเกมให้ดูสมจริงขึ้น แต่ก็มีอีกเยอะที่ข้ามๆไปก็ได้ ที่โดยรวมแล้วตลอดประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ชั่วโมงของเนื้อเรื่องหลักใน Final Fantasy XVI นั้น ก็สามารถตอบโจทย์ได้ดี ทั้งตัวละครหลักรองที่น่าสนใจ มีการพัฒนาตลอดเรื่องราว แม้จะมีบางเหตุการณ์ที่ดูขัดๆกับเหตุผล แต่ด้วยเนื้อเรื่องหลักที่น่าติดตาม twist จุดหักมุมที่คอยเซอร์ไพรส์ผู้เล่น ก็ทำให้อยากจะเล่นต่อเรื่อยๆ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือบรรดาฉาก cinematic สุดอลังการที่น่าจดจำ ก็ถูกใส่เข้ามาให้ผู้เล่นลุ้นไม่หยุดหย่อนเช่นกัน การดำเนินเรื่องใน Final Fantasy XVI จะถูกแบ่งออกเป็นแต่ละบทหรือ chapter ภายในโลก Valisthea ที่ถูกแบ่งออกเป็นหลายๆประเทศ โดยเราจะค่อยๆได้ไปเยือนเมื่อเล่นไปเรื่อยๆ และเมื่อเราปลดล็อก location ใหม่แล้ว เรายังสามารถวาร์ปไปมาได้ใน World Map ที่จะเป็นการเลือกจุดหรือสถานที่ที่จะไป และจะเข้าสู่เมืองหรือ dungeon ที่จะเป็น map ย่อยๆ โดยเมื่อเชื่อมต่อกันแล้วก็ถือว่ามีขนาดมโหฬารมากๆ และแต่ละ location ก็มีสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทะเลทราย ป่า ภูเขา ถ้ำ หรือสิ่งปลูกสร้างที่จะมีทั้ง location ที่เน้นการสำรวจพูดคุย และที่เต็มไปด้วยศัตรู ไม่ว่าจะเป็นฉากเปิดโล่ง กว้างๆ หรือ dungeon ที่หากเราเดินเข้าไปใกล้พวกมันก็จะเข้าสู่การต่อสู้ทันที ที่นอกจากศัตรูตามทาง mini boss มากมายแล้ว แต่ละ chapter ก็มักจะปิดท้ายด้วยบอสใหญ่ที่ทำออกมาได้ epic มากๆ ทั้ง action และ sequence การต่อสู้ ในแต่ละ region จะมีเมืองที่มีบรรดา เอ็น พี ซี ให้ได้เจอ ที่จะตามมาด้วย side quest ร้านค้า ไปจนถึงเส้นทางลับ หีบสมบัติ และศัตรูที่รอให้เราเผชิญหน้า หรือเมื่อรู้สึกอยากจะพักผ่อน เราก็สามารถย้อนกลับมายัง Hideaway ที่เปรียบเสมือน hub town ในเกม โดย Clive สามารถตีอาวุธของสวมใส่กับช่างตีเหล็ก ซื้อของใช้ต่างๆ หรือมองหา side quest จากทั้งผู้คน และ hunt board เพื่อตามล่า monster ได้ ที่หากทำสำเร็จก็จะได้มาทั้งรางวัลหรืออัปเกรดที่มีประโยชน์ต่อการเล่น ส่วนที่น่าจะถูกตั้งคำถามมากที่สุดของ Final Fantasy XVI น่าจะเป็นส่วนของการต่อสู้ และเมื่อได้สัมผัสแล้วก็บอกได้เลยว่า กลายเป็นส่วนที่ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมที่สุดของเกม ที่แทบจะเปลี่ยนมาเป็น action เต็มรูปแบบ ให้อารมณ์แบบ Hack and Slash Fast Pace ต่อ combo รวดเร็ว โดยการสลับใช้การโจมตี melee เวทระยะไกล และท่าไม้ตายจากความสามารถของไอคอนที่จะมีระยะเวลา cooldown ซึ่งเมื่อเริ่มต้นอาจจะต้องปรับตัวกับจังหวะและปุ่มต่างๆ สักพัก แต่เมื่อเข้ามือเมื่อไหร่ combat ของ Final Fantasy XVI นี้ ถือว่าเป็นเกม action ที่สนุก มันสะใจมากๆ โดยเฉพาะเมื่อได้ความสามารถใหม่ๆมา ก็ยิ่งนำมาประยุกต์ใช้ต่อสู้ ได้แบบยืดหยุ่น และต่อเนื่องลื่นไหลสุดๆ สิ่งสำคัญที่ช่วยอัปเกรดการต่อสู้ใน Final Fantasy XVI ให้สนุกเร้าใจขึ้น คือการบิดหรือตีความมนต์อสูรใหม่ ที่ภาคนี้จะเรียกว่าไอคอน โดยนอกจากจะนำมาใช้เป็นท่าไม้ตายในการต่อสู้ปกติแล้ว ยังถูกนำไปผูกกับ sequence การต่อสู้กับบอสใหญ่ประจำ chapter อีก ที่แม้ว่าช่วงต้นการใช้งาน Ability ของไอคอนจะค่อนข้างจำกัด แต่เมื่อเรายิ่งปลดล็อกไอคอนใหม่ๆ และได้ skill set มาใช้ ก็จะยิ่งทำให้ flow ของการต่อสู้นั้นต่อเนื่องขึ้น และช่วยให้gameplay สดใหม่ได้ทั้งเกม
That's enough.
นอกเหนือจาก Clive ที่เราจะได้บังคับเป็นตัวหลักแล้ว ในปาร์ตี้ของเราจะมีตัวละครสมทบอื่นๆ เข้ามาช่วยต่อสู้ ที่ส่วนใหญ่ก็จะถูกควบคุมด้วย เอ ไอ ยกเว้น Torgal น้องหมาที่แทบจะเป็นตัวหลักในทีมของเรา โดยเราสามารถออกคำสั่งให้โจมตีศัตรูหรือ heal Clive ได้ แต่ถ้าใครมองว่ายุ่งยากเกินไป ตัวเกมยังมีoption ในการใช้ เอ ไอ ช่วยควบคุมแทน ซึ่งที่กล่าวมานี้จะเป็นแค่ส่วนของการเผชิญหน้ากับศัตรูแบบปกติ แต่สำหรับบาง chapter การต่อสู้กับ main boss นั้นจะค่อยๆ ถูกยกระดับขึ้นเรื่อยๆ จากระดับมนุษย์ไปจนถึงระดับไอคอน ที่นอกจากจะให้อารมณ์แบบไคจู fight แล้ว ยังเหมือนเป็นการตีความการ summon มนต์อสูรสุดอลังการ แบบที่แฟนๆ คุ้นเคย มาให้อยู่ในรูปแบบ Cinematic Fighting ที่เราสามารถควบคุมเองได้ โดยการควบคุมและการเล่นก็จะขึ้นอยู่กับไอคอนแต่ละตัวอีกด้วย ที่เมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน ทั้งภาพ แสง สีเสียง สุดยิ่งใหญ่อลังการ ก็รับรองว่าต้องมีอุทานหรือว่าอ้าปากค้างกันบ้าง ส่วนที่ยังคง Element แบบ rpg อยู่คือพวก Stat ค่าพลัง ไปจนถึงการพัฒนาและอัปเกรดตัวละคร โดยหลังจากที่ Level Up แล้วเราจะได้ Point เพื่อใช้ Unlock ความสามารถใหม่ หรืออัปเกรดความสามารถเดิมได้ ทั้งของไอคอนและตัว Clive เอง ซึ่งช่วงหลังๆ เราจะได้ความสามารถของไอคอนมาให้เลือกใช้และ customize ให้เหมาะกับ Playstyle ได้มากมาย แต่แอบเสียดายอย่างเดียวว่าไม่สามารถเลือกเซตเป็นหลายๆ loadout เพื่อเอาไว้สลับใช้ได้ แต่หากใครรู้สึกว่าตัวเกมท้าทาย หรือมีระบบที่ซับซ้อนจนยุ่งยากเกินไป ภาคนี้ยังมี option ให้เลือกปรับตามความต้องการของแต่ละคน ตั้งแต่โหมดที่จะโฟกัสการเสพเรื่องราว หรือ Story Mode ที่จะปรับให้การต่อสู้เป็น auto มากขึ้นไปจนถึงการสวมใส่เหล่า Time Accessories ที่เหมือนตัวช่วยในการเล่น เช่น ต่อ combo อัตโนมัติ หรือมีจังหวะ slow เวลาให้เรากด Dodge ได้ง่ายขึ้น เป็นต้น ส่วนใครที่เล่นจบแล้ว และต้องการกลับมาเล่นใหม่ด้วยความท้าทายที่เพิ่มขึ้น ตัวเกมก็มี option ให้เลือกด้วยเช่นกัน นอกจากนั้นตัวเกมยังมี Training Mode ให้เข้าไปลองอะไรใหม่ๆ หรือจะย้อนกลับไปเล่น map ที่ผ่านมาแล้ว เพื่อตามเก็บสมบัติที่พลาดไปหรือฟาร์มเลเวลก็ยังได้ ด้วยการเป็นเกม Exclusive ของ PlayStation ไฟว์ บวกกับชื่อของ Final Fantasy เอง กราฟิกของเกมนี้จึงเป็นอีกส่วนที่แฟนๆ คาดหวังกันไว้มากๆ ซึ่งก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ไม่ว่าจะเป็นความคมชัดระดับ โฟร์เค ที่ช่วยขับ detail ของตัวละคร ฉากสภาพแวดล้อมที่อัดแน่น art style ของตัวละครแต่ละตัว และบรรดาไอคอนที่โดดเด่น และยังคงให้อารมณ์แบบ Final Fantasy อยู่ แต่จะมีปรับโทนสีให้ดูอ่อนลง ทำให้ Mood and Tone จะดูมืดมนและดิบขึ้น ข้อสังเกตใหญ่ที่สุดของเกมน่าจะเป็นส่วนของ Performance ที่แม้บน พี เอส ไฟว์ จะมีให้เลือกปรับ สอง โหมด คือเน้นกราฟิกที่จะ Target อยู่ประมาณ สามสิบ เอฟ พี เอส และ Performance Mode ที่จะ Target อยู่ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส ที่บอกเลยว่าแบบหลังเนี่ยไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ โดยเฉพาะในฉากสำรวจ ยังดีว่าจังหวะการต่อสู้หลักๆนั้นทำออกมาได้ลื่นไหลอยู่ ดังนั้นหากใครที่ชอบ frame rate นิ่งๆ ก็แนะนำว่าเลือกเป็น Graphic Mode ที่จะ Target อยู่ที่ สามสิบ frame per sec อาจจะดู smooth กว่า Final Fantasy XVI ยังมีการนำเอาฟีเจอร์อื่นๆของ Play ห้า มาประยุกต์ใช้ได้อย่างลงตัว ตั้งแต่การสั่นแบบ Haptic Feedback หรือ Adaptive Trigger ที่ใส่มาในจังหวะการเปิดประตูและอื่นๆ ที่ช่วยเพิ่มความ Immersive ได้อย่างดี ไปจนถึงความเร็วในการโหลดจาก เอส เอส ดี ที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่โหลดเข้าเกมได้รวดเร็วมากๆ แม้ว่าระหว่างการเล่นยังคงเห็นการซ่อนการโหลดฉาก อย่างตอนลอดช่องแคบ การมุดหรือข้ามสิ่งกีดขวางให้พบเห็นอยู่ แต่ก็ถือว่ากลมกลืนต่อเนื่องกับจังหวะของเกม งานด้าน sound เป็นอีกส่วนที่น่าชื่นชม ที่แม้ว่า Ambience ของสภาพแวดล้อมอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่ แต่ก็แทนที่ด้วย Soundtrack และ Sound Effect ที่ยอดเยี่ยม ตั้งแต่การนำเอาเมโลดี้ theme song แบบที่แฟนๆ ของซีรีส์คุ้นเคย มา arrange ให้ทันสมัย ไพเราะและยิ่งใหญ่อลังการขึ้น Voice Acting ที่ทำออกมาได้ดีมากๆ ทั้งของตัวละครหลักในฉาก cutscene และระหว่างฉากสำรวจไปจนถึงเหล่า เอ็น พี ซี ภายในเมืองที่แค่เดินผ่านก็จะได้ยินบทสนทนาที่ช่วยเพิ่ม lore และความมีชีวิตชีวาของเกมได้อย่างดี และที่สำคัญก็คือแทบจะเป็น Full Voice ทั้งหมด
To hell with talking.
Final Fantasy XVI คือเกมที่ออกมาสร้างปรากฏการณ์และถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาคจากแฟรนไชส์ระดับตำนานที่ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งตอบโจทย์ความเป็น Final Fantasy และตีความหลาย ๆ อย่างใหม่ให้ทันสมัย ปรับทิศทางของซีรีส์ให้ดู mass มากขึ้น ตั้งแต่ Mood and Tone ของเกม gameplay ที่เน้นความเป็น action เต็มรูปแบบ แถมยังทำออกมาได้ดีอีกด้วย ประยุกต์เอา element ของ Final Fantasy มานำเสนอใหม่ได้อย่างน่าสนใจโดยเฉพาะมนต์อสูร ผ่านงานภาพและเสียงที่งดงามบนเครื่อง PlayStation ไฟว์ แม้จะยังมีข้อสังเกตด้านเทคนิคให้เห็นอยู่บ้าง แต่ Final Fantasy XVI ก็น่าจะกลายเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญ ที่ช่วยให้เราได้เห็นทิศทางในอนาคตของเกมจากแฟรนไชส์นี้ และเป็นอีกหนึ่งเกมที่แฟนๆ Final Fantasy จากทุกยุคทุกสมัย และผู้ที่มี Play ห้า ไม่ควรพลาด ส่วนใครที่ยังไม่มีเครื่องตอนนี้ก็สามารถหาซื้อได้แล้ว เพราะถ้าคุณอยากจะสัมผัสเกมนี้ก็ Exclusive บน พี เอส ไฟว์ เท่านั้น
They don't believe in me. They believe in the power of the Dominant.
และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก ส่วนใครที่อยากจะรับชมตัวเกมประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงแรก ก็สามารถชมคลิป First Impression จากทางช่องได้ สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Final Fantasy XVI พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ